กำเนิดแห่งภพ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน คำว่าความเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งมีอยู่ทุกตัวสัตว์และบุคคล รู้รู้เห็นเห็นกันอยู่อย่างเปิดเผยนี้ มีสาเหตุเป็นมาจากใจ เป็นตัวแกนสำคัญ ซึ่งเป็นที่ฝังจมอยู่แห่งเชื้อ ที่จะพาให้เกิดแก่เจ็บตาย มีใจดวงเดียวเท่านั้น เป็นผู้รับเชื้อเหล่านี้ไว้ เมื่อเชื้ออันเป็นสาเหตุที่จะพาให้เกิดมี สัตว์โลกทุกตัวทุกราย จะไม่เกิดไม่ได้ ต้องเกิด เพราะเชื้อบังคับให้เกิด การที่จะเกิดเป็นดีและชั่วต่างๆนั้นเป็นวิบาก คือผลที่เกิดขึ้น จากการทำดีทำชั่วของตน พาให้เป็นไปต่างๆกัน แต่หลักใหญ่ก็คือจิตเป็นแกนอันสำคัญ ที่จะให้เชื้อฝังจมอยู่ได้ หรือแทรกอยู่ได้ มีใจเท่านั้น สิ่งที่กล่าวว่า ความเกิดแก่เจ็บตายนี้ไม่ได้เป็นของลี้ลับ เห็นกันอยู่ทุกตัวสัตว์ตัวบุคคล แม้แต่สัตว์เดรัจฉานยังกลัวเรื่องความตายเพราะเขารู้ แต่รู้เพียงผลของมันเท่านั้น แต่โลกไม่สามารถที่จะรู้สาเหตุ และละสาเหตุ ถอดถอนสาเหตุแห่งความเกิดแก่เจ็บตาย อันเป็นที่หนุนมาแห่งความทุกข์ทั้งหลายได้ สัตว์โลกทั้งหลายไม่รู้ จึงต้องพากันเวียนว่ายตายเกิด ไม่ว่าสถานที่เกิดกำเนิดที่อยู่จะเป็นเช่นไร เจ้าของบงการหรือบังคับบัญชาเอาตามความต้องการไม่ได้ ย่อมเป็นไปตามหลักแห่งวิบาก อันมีเชื้อ พาให้เกิดเป็นเครื่องผลักไสออกมา แล้วก็ให้ไปเกิดในที่สูงสูงต่ำต่ำ ลุ่มลุ่มดอนดอน ด้วยเหตุนี้ภพแห่งสัตว์ในสามแดนโลกธาตุจึงไม่มีที่ว่างว่า สัตว์ทั้งหลายเกิดไม่ได้ ตายไม่ได้ เกิดได้ต้องตายได้ด้วยกัน มีอยู่ทุกแห่งหน เป็นแต่เพียงว่าหยาบละเอียดต่างกันเท่านั้น ในภพชาติของสัตว์แต่ละชั้นแต่ละภูมิไม่เหมือนกัน เมื่อรวมแล้วก็คือความเกิด จากนั้นก็คือความตายไปด้วยกัน ความที่มีภพชาติอันละเอียด ก็เพราะอำนาจแห่งวิบากของจิตแต่ละดวง ซึ่งไม่เหมือนกัน จึงต้องให้เป็นเช่นนั้น สิ่งที่พาให้สัตว์โลกเป็นดังที่กล่าวมา ทั้งส่วนหยาบส่วนกลางและส่วนละเอียด เป็นไปจากเชื้อที่ฝังอยู่ภายในจิตใจ ใจจึงเป็นเหมือนกับเครื่องมือของสิ่งนั้น ผลักไสให้เป็นไปอย่างไร ก็เป็นไปตาม ทั้งที่ใจนั้นไม่เคยตาย แต่คำว่าเกิดว่าตายนั้น อาศัยร่างที่เข้าไปเกี่ยวข้องเท่านั้น หากได้หมุนไปหมุนมาอยู่เช่นนั้น เพราะอำนาจแห่งวิบาก ผลักไสพาให้เป็นไป โดยอาศัยเชื้อ พาให้เกิดเป็นสำคัญอันดับแรก การท่องเที่ยวด้วยความเกิด ความแก่ ก็เท่ากับการแบกหามความทุกข์ความลำบากไปด้วยกันในภพนั้นๆ โดยแยกกันไม่ออก ภพหยาบก็ทุกข์มาก ภพละเอียดก็ทุกข์น้อยลงไป ถ้าเป็นภพที่มีบุญ แต่ภพละเอียดที่เป็นบาปก็ทุกข์มาก ยิ่งกว่าร่างกายที่เป็นบาปนั้นอีก เช่นสัตว์นรกเป็นต้น มีใจเท่านั้นเป็นผู้จะรับสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้ ตา หู จมูก ดูได้ฟังได้ตามวิสัยของตน แต่ไม่สามารถจะทราบสิ่งที่สุดวิสัยของตา หู จมูก ลิ้น กายไปได้ นอกจากใจเพียงดวงเดียว ใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่กล่าวเบื้องต้นยกความเกิดแก่เจ็บตายนี้ขึ้นมา ที่เป็นอยู่ในสัตว์โลกทั่วๆไป เห็นได้ชัดเจน แต่สัตว์โลกมองเห็นแต่ผลที่เป็นตัววิบากขึ้นมาแล้ว ไม่สามารถจะทราบเหตุแห่งวิบาก และเชื้อแห่งวิบากนั้นคืออะไรได้ จึงต้องอาศัยหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยัน หากไม่ใช่ธรรมแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่จะพิสูจน์ สิ่งที่ลึกลับสำหรับวิสัยของคนสามัญทั่วไป ให้รู้ได้เห็นได้ จึงต้องอาศัยหลักธรรมเป็นเครื่องพิสูจน์ ไม่มีวิธีการใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าภาคปฏิบัติธรรม เช่นจิตตภาวนาเป็นสำคัญ เพราะการพิจารณาทางด้านจิตตภาวนานี้ เป็นการพิจารณาเข้าถึงความจริง เข้าหาความจริง สาวมาตั้งแต่ยอดมัน จนกระทั่งลงถึงต้นและลงถึงราก ทั้งรากแก้วรากฝอยไปหมด ก็ได้แก่จิตตภาวนา ทีแรกก็กว้างขวาง พิจารณาตามโลกตามสงสาร เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ประมวลเข้ามาก็เป็นเช่นเดียวกับร่างกายของเรา ซึ่งเป็นอยู่เวลานี้ ไม่ว่าขันธ์ใด มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอกันหมด ขันธ์นอกก็เหมือนกัน ขันธ์ในก็เหมือนกัน ทั่วแดนโลกธาตุนี้ มีสภาพเป็นอย่างเดียวกัน เมื่อพิจารณาประมวลเข้ามา ก็ได้แบบฉบับอันเดียวกันกับธาตุขันธ์ และจิตใจของเรานี้ การพิจารณาจิตเพื่อรู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็น ตามหลักความจริงทั้งหลาย จึงต้องอาศัยจิตตภาวนาเป็นสำคัญ จิตโดยหลักธรรมชาติ ไม่มีรักมีชัง มีเกลียดมีโกรธ มีแต่รู้ล้วนๆ ที่รักที่ชังนั้นเป็นสิ่งที่แฝงขึ้นกับจิต ความแฝงนั้น ท่านให้ชื่อว่าสิ่งที่ปลอม ไม่ใช่ของจริงคือจิตแท้ ตามปกติของจิต ก็ไม่อยากรักไม่อยากชัง ไม่อยากเกลียด ไม่อยากโกรธ หากได้รักได้ชัง ได้เกลียดได้โกรธ เพราะสิ่งที่พาให้รักให้ชัง ให้เกลียดให้โกรธมีอยู่ภายในใจ สิ่งเหล่านี้ เมื่อปรากฏขึ้นมา จะทำให้จิตผิดปกติจากสภาพเดิมของตน ความรักก็เป็นความกระเพื่อมจิต กวนจิต ความชังความเกลียด ความโกรธ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ก่อกวนจิต ให้ผิดจากปกติเดิมของตน ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงต้องชำระและสอนให้ชำระ เพราะสิ่งเหล่านี้ทำจิตให้ไหวอยู่เสมอ ไม่เป็นปกติ ถ้าเป็นน้ำก็ถูกกวน หาความสงบ หาความนิ่งความใสไม่ได้ เพราะถูกรบกวนเสมอ จิตใจที่หาความสงบเย็นเป็นของตัวไม่ได้ ก็เพราะถูกกวนจากความรัก ความชัง ความเกลียด ความโกรธ และการเสาะแสวงหาสิ่งเหล่านี้ จากความผลักดันภายในจิต ให้เป็นไปอยู่โดยสม่ำเสมอ ไม่ขาดวรรคขาดตอน จิตจึงเป็นเจ้าของเรื่อง ทั้งทั้งจิตนั้นไม่ต้องการเป็นเจ้าเรื่อง แต่สิ่งที่มาเคลือบแฝงจิตอันเป็นยาพิษ ให้ผิดปกตินั้นเป็นเจ้าเรื่อง จึงต้องก่อแต่เรื่องราวภายในจิตใจของสัตว์ของเราของท่านอยู่เสมอ แม้ผู้ปฏิบัติธรรมที่ตั้งใจจะกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปจากใจอยู่แล้ว ก็ยังไม่พ้นจากการรบกวนจากสิ่งเหล่านี้ เมื่อมีสาเหตุให้รักให้ชัง ให้เกลียดให้โกรธ จึงต้องมีอุบายวิธีการแก้ไขถอดถอน ให้สิ่งเหล่านี้ ด้วยการพิจารณา เช่น รักในสิ่งนั้น เกลียดในสิ่งนั้น เพราะเหตุไร จึงต้องรัก จึงต้องเกลียด จึงต้องโกรธ พิจารณาคลี่คลาย สิ่งที่ว่ารัก ว่าเกลียดว่าโกรธนั้นดูแล้ว ก็ย้อนเข้ามาดูผู้ที่เพ่งเล็ง ผู้ที่ไปรักไปเกลียด ไปโกรธกับสิ่งนั้นๆ หรือบุคคลนั้นๆ ให้เห็นความชัดเจน ทั้งข้างหน้าข้างหลัง คือสิ่งที่ถูกรัก สิ่งที่ถูกเกลียดถูกโกรธ และผู้ไปรักไปเกลียดไปโกรธสิ่งนั้น มีความจำเป็นต่อกันอย่างไร ถึงต้องไปเป็นเช่นนั้นขึ้นมา จึงต้องไปเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลา นี่คืออุบายของปัญญาพิจารณา การพิจารณาจะให้ถอดถอนความรักนี้ จึงต้องแยกดูให้เห็นชัดเจนว่า มันน่ารักที่ตรงไหน น่าชอบใจที่ตรงไหน คลี่คลายเข้าไปดูสิ่งนั้นๆ ให้เห็นชัดเจน หลายครั้งหลายหน จิตย่อมเกิดความซึ้ง ความเข้าใจด้วยอุบายของปัญญา แล้วถอดถอนตนเข้ามาได้โดยลำดับ ความรักก็เพลาลงไปผ่อนลงไป ความรักความชัง เมื่อสิ่งหนึ่งผ่อนมันย่อมผ่อนไปตามๆกัน ความเกลียดความโกรธ ก็ผ่อนไปตามๆกัน จนผลสุดท้าย สิ่งที่ไปรักไปเกลียด ไปโกรธนั้น ก็เป็นสภาพแห่งความจริงอันหนึ่งๆเท่านั้น ไม่เห็นมีอะไร นอกจากผู้นี้ไปเป็นเสียเอง ไปรักไปชอบไปเกลียด ไปโกรธ ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาของตนเท่านั้น จิตก็ทราบทั้งภายนอก ทราบทั้งตัวเป็นผู้ไปก่อเหตุ และทราบทั้งวิธีแก้ไขถอดถอนสิ่งเหล่านี้ จิตก็เริ่มก้าวเข้าสู่ความเป็นปกติโดยลำดับ สิ่งกวนใจทั้งหลายเหล่านี้ก็มีน้อยลง เพราะการกลั่นกรองอยู่เสมอ จนผลสุดท้าย สิ่งภายนอกถูกพินิจพิจารณา จนเข้าถึงขั้นความจริง แล้วปล่อยวางเข้ามาได้โดยลำดับ จนกระทั่งปล่อยวางได้โดยสิ้นเชิง เพราะอุบายของสติปัญญา ผู้พิจารณาแก้ไขถอดถอน จิตย่อมเข้าสู่ความเป็นตัวของตัวได้โดยลำดับ คำว่าสงบ ก็คือสงบจากสิ่งที่กล่าวนี้ ไม่ถืออารมณ์ใด เข้ามายุ่งกวนใจ ไม่ถือรูปใดเสียงใด กลิ่นใดรสใด ซึ่งอยู่ภายนอก เข้ามาเป็นอารมณ์เครื่องกวนใจ เพราะใจพิจารณารู้แจ้งเห็นจริงสิ่งเหล่านั้นแล้ว ต่างอันต่างอยู่ ใจก็ไม่เอื้อมออกไปยึดไปถือ ไปสำคัญมั่นหมาย ไปตำหนิติชมสิ่งต่างๆ ด้วยความคะนองของตน เพราะสติปัญญารู้รอบขอบชิด ความคะนองอันนี้แล้ว แล้วก็รู้ชอบในสิ่งทั้งหลายภายนอกนั้น ด้วยจิตที่เคยคึกคะนอง ก็กลายเป็นจิตที่สงบขึ้นมา เปลี่ยนอาการของตนเข้าไปเรื่อยๆ จากความคึกคะนองเข้าไป กลายเป็นความสงบ คึกคะนองในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส เครื่องสัมผัสต่างๆ ผ่านกันเข้ามา หรือถอนตัวเข้ามาโดยลำดับ กลายเป็นจิตที่สงบตัว ไม่คึกคะนอง เพียงเท่านี้ จิตก็มีความสุขสงบเย็น นี่อุบายที่จะพิสูจน์ หรืออุบายพิสูจน์เพื่อรู้ความจริงให้เห็นกัน ตามความจริงในหลักธรรมชาติ พิจารณาอย่างนี้ จิตเมื่อมีความสงบความเย็น ความสบายความสุขไม่ต้องถาม เพราะสิ่งเหล่านี้อยู่กับความสงบ เนื่องจากไม่ก่อกวนตัวเอง และไม่ยุ่งกับสิ่งใดๆ เพราะพิจารณารอบแล้ว นี่จิตเริ่มเข้ามาเป็นตัวของตัว ถ้าพูดถึงสมาธิ ก็เริ่มมีฐานแห่งสมาธิ เริ่มมีฐานแห่งความสงบ เมื่อมีความสงบความร่มเย็นก็มี จิตใจที่เคยส่ายแส่กับสิ่งภายนอก ถือมาเป็นอารมณ์ ถือมาเป็นเครื่องยึดเครื่องถือ เครื่องเผาผลาญตนเอง ทั้งๆที่สำคัญว่าสิ่งนั้นดี แต่ผลของมันมาเผาผลาญตนเอง มันก็ปล่อยลงไปได้โดยลำดับ